สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาสมาชิกนะครับมา คำนวณหลัก10ล่างตัวเดียว เทียบชนให้ 2 สูตรในคลิปนี้ นะครับ นี่จะเป็นสูตรที่2นะครับ <coughs> อันนี้หลัก10ล่างตัวเดียวสูตรที่2อันนี้ก็เป็นหลัก10ล่างตัวเดียวเหมือนกันแต่เป็นสูตรที่1 2สูตรนี้ชนกันทั้ง6งวดเลยนะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับเพราะมันเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลยนะครับผม คิดคำนวณตามโปรแกรมรัน แปลมาเป็นมือ นะ แปลสูตรมาเป็นสูตรมือให้นะครับเข้ามาทั้งหมด6งวดตั้งแต่งวดที่ออก61ลงมา ถ้าย้อนขึ้นไปอีกไม่เข้านะครับอันนี้ชี้แจงสมาชิกไว้ก่อนนะครับเข้ามาเดินมา6งวดทั้ง2สูตรเลย นะครับหลัก10ล่างตัวเดียวนะ งวดที่จะถึงนี้นะ2สูตรนี้มันชนกันอีกนะครับหลัก10ล่างตัวเดียว มันชนกันอีกมันจะชนกันทุกงวดนะฮะ ชน6ชน2ชน5ชน2ชน5แล้วก็ชน5งวดนี้ชนกันอีกชนกัน แค่ตัวเดียวส่วนจะชนกันตัวไหนอ่ะเดี๋ยวดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ นะครับ ถึงจะเป็นสูตรใหม่นะครับแต่นะครับ <coughs> แต่ผมเห็นสูตรนะครับมันชนกันผมก็เลยนำมานะครับ ผมก็เลยนำมาครับคิดคำนวณให้สมาชิกได้ชมกัน6งวดนะครับทั้งหมด2สูตร <coughs> ชนกัน ถ้าชอบก็พิจารณา6งวดรวดครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยกันแล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแอดทอนได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาสมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยกันแล้วกันเอามาฟังคำเตือนนะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อ วิเคราะห์พิจารณาด้วยกันแล้วกันนะครับ <coughs> เอามาดูสูตรที่1กันก่อนนะ10ล่างตัวเดียว10ล่างสูตรที่1นะครับ งวดแรกฮะ <coughs> สูตรได้เลข6ฮะผนก6 1นะครับ6มาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่1ครับ10ล่างตัวเดียวเด้อสูตรใหม่เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย สูตรเก่าหลุดฮะเอาสูตรใหม่มาฝากนะครับ งวดที่2สูตรได้เลข2ฮะ10ล่างผนก2 1นะ ก็2ฮะมาที่หลัก10ล่าง ถูกงวดที่2 งวดที่3ฮะสูตรได้เลข5พนออก5 1นะครับ5นะครับก็มาที่ หลัก10ล่าง ถูกงวดที่3 10ล่างตัวเดียว มาต่อกันงวดที่4ฮะ10ล่างตัวเดียวสูตรใหม่ลงให้งวดแรกครับ สูตรได้เลข2พดอก2 3ครับ2ฮะ มาที่หลัก10ล่างถูกงวดที่4งวดต่อมาสูตรได้เลข5ตัวเดียวพดอก5 1 5มาที่หลัก10ล่างนะครับ ถูกเป็นงวดที่5งวดที่ผ่านมานะครับสูตรได้เลข5ตัวเดียวพนออก50ก็5มาที่หลัก10ล่าง ครับสูตรใหม่ ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ10ล่าง ชอบวิธีทำเดี๋ยวไปดูวิธีทำงวดนี้ได้เลขตัวไหนสูตรที่1นะครับ10ล่างตัวเดียว ในคลิปนี้มันจะมีทั้งหมด2สูตรนะครับ10ล่างตัวเดียวชนกันแค่ตัวเดียวเอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนี่ฮะ10ล่าง สูตรที่1ในคลิปนี้ <coughs> 10ล่าง1วิธีทำฮะ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งครับ บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวก100 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวก100 3ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก5คงที่นะครับ เอาบวกกันดูฮะ4 4ลงท้ายเลข8 8 6ลงท้ายเลข4นะครับ 4 6ก็ลงท้ายเลข0นะครับ06ก็ได้6 6 1ลงท้ายเลข7 7 1ลงท้ายเลข8 8บวก5คงที่ ลงท้ายเลข3ฮะอุ้ย ไปเขียนเลข5เฉยเลย ลงท้ายเลข3 8 5ก็ได้3ได้เลข3เด้อพี่น้องเลย3ฮะ สูตรที่1 10ล่างงวดนี้ ได้เลข3ใครชอบเลข3พิจารณาเอาเอง ใครไม่ชอบกรุณามองผ่านได้เลยนะครับ3เด้อพี่น้องเลย3จะมาที่หลัก10ล่างวะเนาะพิจารณา แต่เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกนะครับ งวดประจำวันที่ 1/3/68 นะครับ หวยสัญจรนะครับ งวดที่จะถึงนี้หวยสัญจรเด้อพี่น้องเอ้ย เบาได้เบานะครับ ถ้าเบาไม่ได้ก็ เหยียบ เหยียบให้สุดเลยนะ <laughs> ถ้าชอบนะครับถ้าชอบสูตรหลักสิบล่างนะครับ เอามาดูนะครับ10ล่าง ตัวเดียวเหมือนกันนะสูตรที่2นะครับในคลิปนี้ วันแรกสูตรได้เลข6มันออก6 1นะครับก็6ครับมาที่หลักสิบล่าง ถูกเป็นงวดที่1งวดที่2ครับ หลักสิบล่าง ตัวเดียวได้เลข2ครับพอดอก2 1 2ฮะมาที่หลักสิบล่างนะ ถูกเป็นงวดที่2งวดต่อมาสูตร10ล่างตัวเดียวเลข5พอดอก5 1นะครับ5ก็มาที่หลัก10ล่างครับ ถูกเป็นงวดที่3งวดที่4ฮะสูตรหลักสิบล่างตัวเดียวเลข2พอดอก2 3ครับ2ครับมาที่หลักสิบล่าง งวดที่4ถูกงวดที่4 10ล่างตัวเดียว งวดที่ผ่านมาฮะ10ล่างตัวเดียวได้เลข5พอดอก5 1 5ก็มาที่หลักสิบล่างครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่5งวดที่6ฮะ เดินมา6งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับถ้าย้อนขึ้นไปอีกนะครับไม่เข้าเด้อสมาชิกเข้าตั้งแต่งวดที่ออก61ลงมานะครับงวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข5พอดอก50นะครับสูตรใหม่ ครับลงให้งวดแรก10ล่างตัวเดียวพอดอก50งวดที่ผ่านมาก็ เข้า6งวดนะครับ6งวด6งวดรวด จะมาอีกไหมนะพิจารณาเอานะ เอาไปดูสูตรที่2นะครับ10ล่างตัวเดียวเนี่ยวิธีทำอันนี้สูตรที่2นะครับ <coughs> วิธีทำนะครับนำหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวก103ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวก103ตัวท้ายครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งแล้วก็บวก103ตัวท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวก10 3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก4ของที่ถ้าผมพูดเร็วนะครับ ผมเป็นคนค่อนข้างจะพูดเร็วนะครับแล้วก็ลิ้นอาจจะพันกันสักหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็ดูตามที่ผมติ๊กปากกาไว้นี่นะครับ อ่ะ7บวก0ก็ลงท้ายเลข7 7 6ลงท้ายเลข3 3 6ลงท้ายเลข9 9 5ลงท้ายเลข4 4 5ลงท้ายเลข9 9 0ก็ได้9 9บวก0อีกก็ได้9 9บวก4คงที่ ลงท้ายเลข3อ่ะ2สูตรนะครับหลัก10ล่างงวดนี้ชนกันที่เลข3นะครับใครชอบเลข3ก็ พิจารณาเอาถ้าไม่ชอบมองผ่านนะครับ3งวดนี้ฮะ10ล่าง ชอบจัด ขัดมองผ่านนะครับงวดประจำวันที่ งวดนี้ลงจริงให้งวดแรกนะครับ หวยสัญจรงวดประจำวันที่1/3/68รอลุ้นกันฮะ2สูตร10ล่างนะครับนี่ฮะ อันนี้สูตรที่2อันนี้สูตรที่1ในคลิปนี้ นะชนกัน ทั้ง6งวดเลยงวดนี้ หวยสัญจร ที่พังงานะครับ ชนกันที่เลข3ฮะที่หลัก10ล่างใครชอบเลข3จัดไปใครไม่ชอบมองผ่านขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ